วันนี้ได้1,800ครับขาย
1,800แล้ว
1,800แล้วครับเนี่ย
อันนี้คือเริ่มต้นฤดูกาลเท่านั้น
เริ่มต้นครับเริ่มต้นครับ
ถ้าผมมองว่าถ้าในกรณีที่เราคิดเปรียบเทียบในเรื่องของนาข้าวเนี่ย
<laughs>
ต้นน้อยหนาแค่ไม่กี่ต้น
นั่นแหละครับ
น่าจะมากกว่านาข้าวด้วยซ้ำไปนะพี่แอดเนาะ
โอ้ ประมาณ50เท่าครับ
สวัสดีกันยามเย็นๆครับผมหลังจากที่น้องยูน Channel นะครับหรือว่า ก็ถูกแล้วนะ YouTube ช่องยูน Channel นะครับได้มาถ่ายอัปเดตสวนของพี่แอด ในเรื่องของความเจริญเติบโตของพืชที่ มันสวยขึ้นแล้วก็มีผลผลิตนะครับวันนี้อยากจะเห็นกับตาครับแล้วก็พี่แอดก็ทักมาว่า คุณครูมาเก็บน้อยนาหน่อยนะครับ
อืม
แต่ข้อแม้ก็คือจะต้องมาเก็บเองที่สวนนะครับก็เลยมาที่สวนตามคำเรียกร้อง
<laughs>
และตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าของแล้วช่างแอดครับสวัสดีครับพี่แอดครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีสวัสดีครับครับผม
ขอบคุณอิชิตันด้วยนี่
ครับผมอิชิตัน
มาให้ซื้อมาให้ผมนั่น
ครับผม
นี่
ครับ
เพื่อสิ่งนี้เลยเดี๋ยวพิธีกร คอแห้ง <laughs> เดี๋ยว
<laughs>
ดื่มน้ำก่อนแป๊บนึง
ครับ
โอเคหลังจากที่ได้ทำโคกหนองนาเนาะ
ครับผม
ก่อนหน้านี้ก็อย่างที่ว่าไว้ว่า
ครับผม
เขาไม่ค่อยจะเห็นด้วยเท่าไหร่
ครับผม
ในการที่จะแบบ เปลี่ยนในสิ่งที่เคยเป็นของเขาได้มาทำแบบนี้
ครับผม
แต่พอผ่านไป3 ปีคนก็ยอมรับ แม้กระทั่ง ในอำเภอเนาะแล้วก็หลายๆอำเภอข้างเคียงก็มาศึกษาดูงานเพื่อที่จะเป็นแนวทางเนาะเพียรเนาะ
ครับ ครับ ครับผมครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้รู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่ได้ทำลงไปไหมครับ
ครับคือมันได้ผลผลิตทุกอย่างครับนะดูน้อยหนาก็ออกเต็มต้นครับ
พูดถึงเรื่องน้อยหนาเห็นว่าวันนี้ขายได้เป็นพันละ
นะครับ
โอ
วันนี้
้
1,800ครับ
1,800เลย
1,800ครับ
โอ
ถาม้น้องยูนจองไว้
วันนี้ได้รับเกียรติจากยูน Channel ด้วยนะครับมาถ่ายเบื้องหลังสวัสดีครับเข้าไปติดตามได้ครับกับยูน
อยู่ใช่ครับ ครับ
Channel นะครับวิดีโอก่อนหน้านี้ก็คนนี้นะครับที่เป็นคนถ่ายเนาะนี่ครับ
<laughs>
ก็ขออนุญาตนะครับนำวิดีโอเพื่อที่จะแบบ
ครับผม
ให้หลายๆคนได้มาอัปเดตสวนพี่แอดขออนุญาตพาเดินไปดูด้านนู้นหน่อยครับ
ดูน้อยหนาก่อนดูเลยครับ
น้อยหนาก่อนใช่ไหมครับ
น้อยหนาก่อนครับ
โอเคไปดูน้อยหนาก่อนนะครับ
ครับครับผม
โอเคครับเชิญครับ
ครับ
สิ่งที่พี่แอดมีก็คือโอ้ก็จะตก พี่แอดบอกผมว่า อยากให้ผมได้กินน้อยหนาแล้วก็มาเก็บที่สวนวันนี้ก็เลยมาที่สวนเลยนะฮะโอเคเราไปดูกัน
<laughs> ครับผม
นี่คือสิ่งที่เรียกว่าโอ้ชนน้อยหนาพี่แอด
ครับผม
ลูกใหญ่เลยอุ้ย
อู้นั่นแหละนั่นแหละคู่นั่นแหละนั่นแหละ
นี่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  นี่นี่เก็บเลยได้ไหมครับนี่
ได้ครับได้เลยครับได้เลย
โอ้เก็บเลยนี่นี่นี่เก็บแล้วนี่
เนี่ยเก็บเลยครับเนี่ยเก็บเลยครับ นะครับแก่แล้วครับเก็บเลยครับ
ผมรู้สึกว่าวันนั้นน่ะ คนที่เก็บเป็นคนแรกของสวนพี่แอดคือในอำเภอนะ
ในอำเภอใช่ครับ
ในอำเภอได้เนาะพี่แอดเนาะ
ครับผมครับผม
ผมจำได้อยู่พี่แอดให้ในอำเภอ
ใช่ในอำเภอสองลูกครับนี่ครับคู่ครับเนี่ย
นี่แบบนี้ ท่านพดุงศักดิ์อิ่มเอิบท่าน
นี่ครับเนี่ย
ได้ให้เกียรติมาสวนพี่แอดนี่ตอนนั้นก็ยังมีไม่เยอะเนาะ
ครับผม
แต่ตอนนี้นี่โอ้โห
โอ้เต็มที่ครับ วันนี้ได้1,800ครับขาย
1,800แล้ว
1,800แล้วครับเนี่ย
อันนี้คือเริ่มต้นฤดูกาลเท่านั้น
เริ่มต้นครับเริ่มต้นครับ
ถ้าถามว่าก่อนที่จะสิ้นสุดฤดูกาลน้อยหนาเนี่ยถามว่า มันจะได้เท่าไหร่
อืมครับนั่นแหละครับ
ผมมองว่าถ้าในกรณีที่เราคิดเปรียบเทียบในเรื่องของนาข้าวเนี่ย
<laughs>
ต้นน้อยหนาแค่ไม่กี่ต้น
นั่นแหละครับ
น่าจะมากกว่านาข้าวด้วยซ้ำไปนะพี่เอ็ดเนาะ
โอ้ ประมาณ50เท่าครับ
โอ้
จริงๆครับจริงครับ
อันนี้แค่ต้นเดียว
ต้นเดียวครับต้นเดียวครับต้นเดียว
เราขยับไปดูต้นที่มีมูลค่าสูงๆหน่อย
นั่นนะครับนะครับ
นี่ครับนี่ต้นทุเรียนครับนี่
ทุเรียนครับนะ ครับ
พี่แอ็ดรู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่ ได้ทำแล้วก็เห็นผลสำเร็จนะครับแล้วก็
คือสุดยอดครับ มันเหนือคำบรรยายครับ
ผมก็รู้สึกอิจฉานะ
<laughs> อิจฉาทำไม
คืออิจฉาตรงที่ว่าพี่แอดทำได้สวยไง
<laughs> นั่นนะครับ
นี่ประมาณนี้เห็นไหมน้อยหนาทุเรียน
ครับ ครับมีทุกอย่างครับโอ้ย
นะครับ ประมาณนั้นเลย
อันนี้แก่ๆแล้วครูนะ
นี่ครับเก็บเลยครับ
นั่นแหละครับ
สรุปว่าพี่แอดก็ยังคงเก็บให้ผมอยู่ดีเพราะผมไม่ได้เก็บเองนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ
<laughs> ครับ
ปกติขายโลเท่าไหร่ครับพี่แอด
โลละไอ้ตอนนี้เมื่อเช้า35ครับ
เมื่อเช้า35 บาท
35ครับ
3 โล 100
3 โลนะครับไม่พอขายครับแย่งกัน
ไม่พอขายด้วย
ไม่พอขายถาม
โอ้
น้องครับยูน
ขออนุญาตดูลูกใหญ่ๆหน่อยพี่นี่ครับ
ครับผม
นี่
มันมีใหญ่กว่านี้ครับ ครับ
ของผมนี่ขายยังไงครับ อันนี้ให้ฟรีนะพี่แอดโอ้สุดยอดมากเลยครับ
ให้ฟรีครับฟรีครับให้ฟรี ให้ฟรีครับ
นี่คือน้ำใจของเกษตรกร
น้ำใจคือแบ่งปัน
นะครับประมาณนั้นคือเวลาที่ผมมีนั่นมีนี่ผมก็มาแบ่งพี่แอดอย่างเช่นฟักทองถ้าปลูกได้ก็แบ่งกันกิน
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
นะครับเกษตรกรเราก็จะเป็นประมาณนี้
ใช่ครับคือ
ประมาณว่าพอเราเหลือขายเราก็แบ่งพี่น้องเนาะ
แบ่งใช่ครับถูกต้องครับ ครับ
ประมาณนั้น
ครับเนี่ย
อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเหลือกินแล้วค่อยขายแต่อันนี้เหลือขาย
ไม่ใช่คืออันนี้คือแบ่งก่อน
อ๋อแบ่งก่อน
ค่อยขายครับแบ่งก่อนค่อยขาย
แบ่งก่อน แบ่งก่อนแล้วค่อยขาย
แบ่งก่อนขายไม่ใช่
อันนั้นอ่ะเห็นไหมครับน้อยหนาแค่ต้นเดียวอันนี้มังคุด
นี่ครับ
นะครับมูลค่าที่มันจะเพิ่มขึ้นในวันข้างหน้านี้มังคุด
นั่น แหละครับ
ทุเรียนส้มโอ
ครับผม
โอ้เยอะจริงๆครับนี่
มีทุกอย่างครับ
เยอะเลยครับนี่ ขายแค่ล็อตแรกเท่านั้นครับได้ 1,800แหม
1,800ครับ เนี่ย
นี่ครับ
เปลือกครูครับเนี่ย
สุดยอดเลยครับ
อยู่ดก
โอ้ดกมากนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำแบบนี้ได้นะพี่แอด
ครับ
มันต้องเกิดจากการใส่ใจเนาะ
ใส่ใจครับ
พี่แอดใส่ใจดูแลตัดหญ้าก่อนที่จะ
ตัดหญ้าใช่ครับ ดูพื้นที่ครับตัดหญ้าเนี่ยคือไม่ใช้เคมีครับตัดหญ้าเนี่ยครับ ใช้ตัดเอาครับ
ก่อนที่จะมาเปิดร้านเนี่ยตอนเช้าตี 4 ตี 5พี่แอดก็จะมาเห็นไหมครับนี่
ใช่ครับมา
เห็นไหมครับทุเรียน
ช่วงนั้นครับ ทุเรียนครับเนี่ย
ก่อนหน้านี้พี่แอดก็จะปลูกกล้วยไว้เป็นพี่เลี้ยงครับ
ใช่ครับ ครับ
โอเคเลยทีเดียวก็หวังว่าคงจะมีทุเรียนบ้านลันแต้ไม่นานเนี่ยนะครับ แล้วคงจะได้เห็นผลผลิตนะครับ
ครับผม
ก็ถามว่ามันจะได้ขายไหมมันก็เป็นสิ่งที่อาจจะได้ขายแต่อย่างน้อยแล้วนั้นพี่แอดก็มองว่าขอให้ได้กินก่อนนะเนาะ
น่าได้กินครับได้กินก่อน
แต่ตอนนี้ที่สำคัญที่สุดคือได้น้อยหนาได้กินแน่ๆแล้วน้อยหนานี่
ได้กินครับได้กินเลย
ได้กินแล้ว แล้วก็มองไปด้านนี้พี่แอด
นั่นนี่ครับ
นี่มองไปด้านนี้นี่
นั่นครับ
ฝั่งด้านนู้นอันนั้นก็จะเป็นอะไรนะครับนั่น
ลิ้นจี่ครับ
ลิ้นจี่เนาะ
ลิ้นจี่ครับ
มันก็เริ่มออกลูกแล้ว
ครับตอนนู้นก็มะพร้าวเขานะ
ทางนู้นมะพร้าว
กำลังสวย
กำลังสวยนะครับอันนั้นคือพื้นที่ที่เรียกว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนที่2นะครับหลังจากที่สวนแรกมันได้ผลผลิตพี่แอดก็ขยายสวนเข้ามาเพิ่ม
ครับผม ใช่ใช่ใช่ครับ
ตามที่เห็นนะครับโอ้โห
ครับผมครับ
ก็อีกประมาณสัก 2-3 ปีเดี๋ยวก็จะมะพร้าวก็จะออกลูกก็ได้ขายอีกนั่นแหละนะครับ
ใช่ครับ ครับผมครับผม
ถามว่า เรามองไปดูพี่แอดตรงนั้นถ้าทำนาเราอันนี้คือเราไม่ได้ดูถูกชาวนานะเพียงแต่ว่าเราอยากจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าถ้าในกรณีที่เป็นพื้นที่ฝั่งด้านขวานะทำนา แล้วขายข้าวแล้วเปรียบเทียบกับขายมะพร้าวกับกล้วย ผมมองว่าด้านซ้ายยังไงก็น่าจะเยอะกว่าข้าวนะ พี่แอดมองอย่างนั้นไหม ก็ประมาณนั้นเนาะ
แค่ วันนี้แค่ผมตอนนี้ครับผมขายแค่น้อยหนาผมได้1,800ทำนาผมขายได้400กว่าบาทเอง เนี่ยตรงนี้ครับเนี่ยนี่
ถ้าขายน้อยนานใช่ไหมแต่ถ้าเป็นพื้นที่บริเวณที่เป็นสระถ้าเกิดว่าปลูกข้าวใช่ไหม
ครับผม
โอ้
นั่นแหละครับ
ขายได้400กว่าบาท
400บาทครับ
เพราะว่าพื้นที่มันไม่เหมาะกับการทำนาเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มันเป็นพื้นที่สูงแล้วมันก็
ที่สูงใช่ครับ
ทำนาไม่ค่อยได้ผล
ครับผมครับ
อันนี้คือเรื่องจริง
เรื่องจริงจริงครับ
แล้วถ้าเกิดว่าผ่านไปอีก 4-5 ปีมะพร้าวล่ะใช่ไหม
นั่นแหละครับ
เงาะล่ะทุเรียนล่ะโอ้โหทุเรียน
เขา
4-5 ลูกก็ผมก็มากกว่าการทำนาแล้วมั้ง
<laughs>
<laughs>
ครับ
นี่ครับเพียรเนี่ยยืนข้างๆต้นทุเรียนนะครับ
ครับผม
มีหลายๆคนถามว่าทำไมปลูกทุเรียนได้
นั่นแหละครับ
แต่เพียรก็ทำได้นะ
ทำได้ครับทำได้ครับต้องใส่ใจ ครับนะครับ
ไม่ใช่เพียงแค่การใส่ปุ๋ยคอกไม่ใช่เพียงแค่การอะไรนะให้น้ำแต่สิ่งที่ใส่ลงไปก็คือใส่ใจ
ครับผม คือใส่ใจครับใส่ใจครับต้องดูแล
ดูแลเอาใจใส่เนาะ
ดูแลเขาตลอดครับ
นะด้านนู้นต้นนู้น
ครับผม ครับ
ก่อนหน้านี้ที่ท่านผู้ว่า หรือในอำเภอผู้ว่าก็มาเนาะโอ้ลืมไปท่านผู้ว่าท่านไกรสอนกองฉลาดก็มา
ครับ มาครับมา
จับทุเรียนต้นนี้ด้วยผมจำได้อยู่
เนี่ยมาต้นนี้ครับเนี่ย
ในอำเภอก็มาเนาะผู้ว่าก็มา
ร้านอำเภอมาครับผมเนี่ยต้นนี้ครับ
นี่ครับนี่
ต้นใหญ่
โอ้ต้นใหญ่บิ๊กๆเลยแล้วผู้ว่าก็มาแนะนำด้วยว่าคนที่จะตัดแต่งกิ่งเนาะตอนนั้นจำได้แล้วใช่ใช่ใช่
นะครับ ใช่ครับแนะนำมา ครับผม
นี่นะครับก็ถือว่ามีพ่อเมืองนะครับมาให้กำลังใจที่สวนเพียรก็จะมี
ครับผม
กำลังใจนะครับในการที่จะเป็นสวนต้นแบบต่อไปแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีอำเภอข้างเคียงนะครับโดยกศน.ของอำเภอสังขะแล้วก็บัวเชษเนาะมาศึกษาดูงานเรื่อยๆอยู่
ครับผม ครับผมครับ ไม่บุชิตก็มาบ่อยครับ ครับมาเรื่อยครับ
มีหลายทีมงานเนาะพี่เนาะ
หลายเทงมาครับเข้ามาดูครับ
ประมาณนั้นเลย
ครับผม ครับ
เห็นไหมครับ ส่วนที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ครับผม
นะครับถ้าทำนาอย่างที่บอกว่าพี่แอ็ดบอกว่าก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่พอมาเปลี่ยนแปลงแบบนี้ครับ
นั่นแหละครับ
โอ้สุดยอดจริงๆนะครับ
นั่นแหละครับ
แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าแต่ละคน อาจจะมีรูปแบบการทำที่ไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
แต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้กับหลายๆคนที่กำลังจะศึกษา
อันนี้ ต้นแรกครับที่ลองปลูกทุเรียน
อันนี้ต้นแรกเลยใช่ไหมครับนี่
ต้นแรกครับต้นแรกครับ อันนี้3 ปีครับเนี่ยต้นแรกครับ
อันนี้ 3 ปี
3 ปีครับเนี่ย
ก็จะได้ผลแล้วนะเนี่ย
นั่นแหละครับต้นแรก
เดี๋ยววันต่อไปถ้ามันออกลูกผมเขียนชื่อผมติดไว้หน่อยนะ
ได้
<laughs> เขียนติดไว้เลย
ตีครูประกรณ์ใช่ไหม
เนาะ ใช่ครูPAKORNติดไว้เลยแล้วก็คือถ้าใครมาเห็นอ๋อมีชื่อติดเขาจะได้ไม่ต้องถามไงอ๋อเขามาจองแล้ว
อ๋อครับ ลูก500ครับกันเองครับ
ได้ไม่มีปัญหาครับกันเองฮะ
ได้
ต้องดูแลให้ลูกใหญ่ๆนะอันนี้ก็
ครับ ได้ครับ
ถือว่าเป็นสิ่งที่โอ้เหนือความคาดหมายครับพี่แอดตอนแรกบอกว่าปลูกเล่นๆแต่ตอนนี้
น่ ปลูกเล่นครับปลูกเล่นจริงครับ
ไม่เล่นแล้วครับ
ครับ
ได้จริงๆนี่ครับแบบนี้ครับโอ้
ครับ
ก็จะมีหลายๆรุ่นนะครับ
ครับ
กล้วยก็อย่างที่บอกครับว่ากล้วยนี่ก็จะมีพ่อค้ากับแม่ค้านี่มารับถึงสวน
ครับ
พี่แอดก็รอนับตังค์อย่างเดียว
ครับผม
แต่ตอนนี้ท่านก็เริ่มที่จะแบบ เริ่มโละกล้วยออกแล้วครับเพราะว่าทุเรียนเริ่มโตท่านก็จะเอากล้วยออก
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
สิ่งที่ต้องการคือปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงเนาะพี่แอดเนาะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
พอเราโละกล้วยออกตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้คือบริเวณที่มันดินเป็นกล้วย
เป็นปุ๋ย
มันก็จะมีเป็นปุ๋ยเป็นดินร่วนดีอยู่นะครับ
น่าครับนั่นนะครับ
แบบนี้เลย
นั่นนะครับครับ คือเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม้ครับเป็นดินอย่างดีครับเป็นปุ๋ยอย่างดีครับเนี่ย
แบบนี้
เนี่ยเหยียบไปก็เนี่ยครับเนี่ย
ยุบยับยุบยับเลยใช่ไหมนี่
เหยียบกันนะ
เนี่ยเป็นประมาณนี้
นั่นนะครับเป็นปุ๋ย ครับ
โอเคขออนุญาตพาเดินดูบริเวณฝั่งต้นกล้วยฝั่งด้านนู้นหน่อยครับ
ได้ได้ครับ
ที่อยู่ด้านนู้นไป
ลุนจี้ป่ะ
ทางด้านนู้นครับลิ้นจี่เราเห็นละ
อ่ะคัน
เราไปต้นกล้วยมะพร้าวทางด้านนู้นที่เราเคยดู
อ๋อข้างล่างนู่นป่ะ
นะครับที่เป็นทุ่งนานะครับครับผม
ครับ
เดินไปด้านนู้นก็ยังคงหลงเหลือพื้นที่ในการทำนาอยู่นะครับไม่ได้หมายความว่าจะเปลี่ยนพื้นที่ทั้งหมดนะครับไปทำเกษตรผสมผสานอย่างเดียวเพราะว่า
ครับ
ก็อย่างที่บอกครับว่า เรากินข้าวเท่าไหร่เพียรก็ประมาณว่านาขนาดนี้เราสามารถที่จะอยู่ได้ ก็ประมาณนั้น
คือตอนนี้4 ไร่คือเลี้ยงครอบครัวได้ทั้งปีครับ
โอ้4ไร่ใช่ไหมครับ
อืมแต่4 ไร่ครับกิน มีลูกอยู่3 คน เมียเอ้ยเมียคนเดียวครับ
อ้าว <laughs> ลูกสามเมียสองอย่างเงี้ยเนาะ
เฮ้ยเมียคนเดียวครับครูครับ
พูดเล่นเนาะก็แซวกันเล่นเฉยๆนะครับก็
พูดเล่นครับนั่นนะครับนั่นนะ
ในครอบครัวหนึ่งพี่แอดก็คำนวณดูว่าเอาลงทางนู้นไหม
นะครับทางนู้นก็ได้
ลงทางนู้นเนาะ
ครับผม
ครอบครัวหนึ่งนี่พี่แอดก็คำนวณว่าประมาณพื้นที่4 ไร่ก็น่าจะ
เพียงพอครับต่อปี
พอดีกับการที่จะกินในครัวเรือนเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ครับ
นี่ครับลิ้นจี่ก็โตแล้ว
ครับผม
มะพร้าวก็อีกสัก 2-3 ปีเนี่ยโอ้ ไม่อยากจะบรรยายเลยครับ อยากจะหาที่แบบนี้ครับเพื่อที่จะทำคล้ายๆกับพี่แอดอยู่นะครับนี่ ลิ้นจี่ก็อีกสัก 2-3 ปีถ้าติดลูกออกมามันก็ขายได้ทั้งปีนะเพราะว่า
ครับผม
เทศกาลของผลไม้อย่างเช่นน้อยหน่ากับลิ้นจี่มันจะออกคนละฤดูกาลใช่ไหมครับ
คือวันนี้ถามให้น้องนี่น้องยูนนะ
ฮะ
วันนี้แย่งกันซื้อครับ <laughs> มันบอกขายครับ
ไปวางไว้แย่งกันซื้อเลย
แย่งกันซื้อครับแชทมาจน โอ้โหสั่งโคได้3ครับ
อ๋อ
<laughs> อันนี้ให้ครูพิเศษครับ
ครับผม
ครับ
นี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่ามันมีความสุขนะครับผลผลิตคือความสุขที่ได้จากการทำส่วนเงินก็คือ
ครับ ครับ
กำไรที่มันนอกเหนือจากคำว่าความสุขเห็นไหมครับ
ครับผม
เกิดขึ้นแล้วกับ หนุ่มโรงงานคนหนึ่งครับที่ กลับมาอยู่บ้านแล้วก็ทำเกษตรผสมผสานภายใต้แรงกดดันหลายๆอย่างที่บอกว่า มันทำไม่ได้เพราะว่าแถวนี้เขาไม่ค่อยทำแต่พอทำไปแล้วพอเห็นผลนะครับก็ตรงนี้ก็คือต้นแบบ
อืม
ในการที่จะ เปลี่ยนพื้นที่นานะครับมาทำแบบนี้ นะครับผมจะพาทุกคนได้มาอัปเดตดูเรื่อยๆครับอันนี้คือยังไม่ได้พูดถึงปลานะ ไม่ได้พูดถึงปลาที่มันอยู่ในทุ่งนาแล้วก็
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
อยู่ในบ่อที่พี่แอด
อย่าบอกใช่ครับปลา
ทั้งเลี้ยงแล้วก็แบบธรรมชาติของพี่แอดเนาะ
อ่าใช่ครับปลาเยอะครับเยอะมากครับ
โอ้ นี่ครับสวนเขาโอ้โห
ครับ อืม
สุดยอดจริงๆครับไม่ธรรมดา
คนนี้ไม่ใช่ธรรมดา
คนนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเขาเป็นช่างครับ เขาก็เลยไม่ธรรมดา
<laughs> ช่างมันเถอะ
<laughs> นี่ครับเปลี่ยนพื้นที่ โอ้กล้วยครับ
กล้วย
ตอนนั้นมายังเล็กๆอยู่นะพี่แอดโอ้มะพร้าวด้านนี้ก็อู้
ใช่ วูใช่ไหม
นี่สุดยอดครับ
ครับนะ ใส่ปุ๋ยครับ
เห็นแล้วมันรู้สึกว่าโอเคเลย ถ้าเกิดว่าอยากจะศึกษาดูงานนะครับมาได้ที่บ้านลันแต้ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับมาถามหาพี่แอดหรือช่างแอดนะครับร้านช่างแอดอยู่ตรงไหนเขาก็จะรู้จักกันเนาะพี่แอดเนาะ
ครับผม ครับผมครับครับ
ก็มาได้นะครับก็ต้องโทรมาบอกล่วงหน้าก่อนเนาะ
ครับผม ครับบางทีไม่ว่างจริงครับ
เพราะ ใช่เพราะว่า
คือไปดูด้วยไปดูครับ
ครับผม
คือว่างช่วงเย็นช่วงเช้านะครับ
โอเคเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็ต้อง
ครับ
นี่ครับพาทุกคนมาติดตามและมาอัปเดตนะครับเดี๋ยวจะพามาดูจนกว่าที่มันจะออกลูกแล้วก็ได้ขายผลผลิตนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของสวนเป็นอย่างสูงครับสำหรับพี่แอดที่ได้พาชมสวนแล้วก็น้อยหนาลูกใหญ่ๆครับฝากผมในวันนี้นะครับนี่ครับ
อืม ครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วก็
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณเบื้องหลังในการถ่ายทำครับน้องยูนชาแนลครับติดตามได้เบื้องหลังของผมครับวันนี้ที่ยูนชาแนล
ยูนใช่ไหม
สำหรับวันนี้ก็ต้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมไม่ค่อยออกวิดีโอนะแต่ว่าคลิปนี้ได้ออกนะ
<laughs>